สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็มาเจอกัน วันที่ 12 เมษายนนะครับ 2568 ก็ บางที่ก็อาจจะเล่นสงกรานต์กันไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยก็คือเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ 13 14 15 นะครับเพื่อนๆ ก็ ก่อนชมคลิปก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เป็น FC ผมนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกท่านนะครับขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม เล่นน้ำสงกรานต์กันให้สนุกแล้วก็ มีสติด้วยนะครับผม ก็มาชมพระกัน เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ตามสไตล์ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม ตรงนี้ผมชอบมากเลยตรงนี้ ตรงข้างเลขหนึ่งเขาจะมีขีดอยู่นะครับมีขีด2ขีด แล้วก็ตรงนี้ผมจะชอบมากเลยคือ ตรง ปั๊มอะ ตรงปั๊มตัวทอทหารเนี่ยค่อนข้างจะลึกแล้วก็คมด้วยนะครับ คือนี้ชี้ให้ดู แต่ไม่ได้บอกว่าเหรียญนี้แท้ไม่แท้นะครับเพื่อนๆก็คือเราชี้ให้ดูว่า ตรงนี้เนี่ยมีความคมนะครับ คมและก็ลึกนะครับเพื่อนๆทอทหารเนี่ย ตรงใต้ฐานก็จะ มีเส้นนะครับมีเส้น อย่างเราไม่เคยเห็นเหรียญจริงนะครับเพื่อนๆผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็น แต่ด้วยความที่เราดูตามลักษณะของเหรียญนะ ตรงเลขหนึ่งที่ผมชี้นะครับ เลขหนึ่งไทยนะครับแต่จริงๆเป็นตัวยันอุนะครับ เนี่ยตรงนี้ มะอาอุนะครับ ตรงนี้คือตัวมะ ตัวนี้คือตัวอะนี่คือตัวอุ เป็นยันมะอาอุนะครับเพื่อนๆ เล็กๆน้อยๆนะครับผมบางอันผมก็อ่านออกบางอันผมก็อ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะลองส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ ใกล้เคียงอยู่นะเหรียญนี้ผมว่า โดยส่วนตัวนะครับผมว่าใกล้เคียงอยู่เหรียญนี้ มีความใกล้เคียงอยู่ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ อายุครบ8รอบนะครับ ดูยันก็ค่อนข้างจะลึกนะครับยัน ตรงนี้ ตรงส่วนบนนี้จะเขียนว่าณชาลิตินะครับ ตรงนี้จะเขียนว่าณชาลิติ ส่วน ตรงนี้ จะเขียนว่านะโมพุทธายะนะครับ ส่วนด้านรอบนอกน่าจะเป็นมะอะอุนะครับเพื่อนๆ ดูเหรียญแล้วก็มีมิติอยู่นะครับ ดูเหรียญแล้วก็ มีมิติอยู่ เหรียญนี้ค่อนข้างจะให้ดูนานสักหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ จะให้ชมว่า ความลึกนะครับความลึกของตัวหนังสือนะครับ หรือว่าผมจะฟุกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมคงถ่ายเพื่อนๆชม องค์เดียวนะครับ อย่าว่ากันเลยนะครับผมเพราะว่าผม ไม่สามารถที่จะถ่ายนานได้นะครับ คลิปหนึ่งถ้า เกิน10 นาทีแล้วมันก็ค่อนข้างจะ ลำบากสักหน่อยนะครับ คือบางครั้ง เราถ่ายเราก็ตั้งใจถ่ายนะครับตั้งใจถ่ายแต่ว่าบางครั้งมันก็ คนดูมันก็น้อยนะครับ พูดกันตามตรงนะครับผม ก็คือ เราก็บอกตามตรงว่าเราไม่ได้เป็นเซียนนะครับ ก็แค่เป็นคนชอบ พระคนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ โอเคคลิปนี้ผมถ่ายเพื่อนๆชมแค่นี้นะครับเดี๋ยว ผมจะถ่ายต่อจาก หลวงปู่ทิมนี้คือผมจะถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคครับผม